เอ้ย หอมาถึงให้หอยันให้เนาะ หอช่วยยันนิดหนึ่งถึงร้านแล้ว
โอ้โห
ยันคน ยันคน อะไร มันเอาอะไรมาอีกแล้ว
เอารถมาทำครับ
อ๋อ อันนี้รถใครวะ เหมือนกับคุ้นๆ ฮะ
ไอ้น้ำครับ
อ๋อ เคยทำที่นี่แล้วประมาณ 1 ปีที่แล้ว เออ แล้วทำไมมันเหลืออย่างนี้ล่ะ
มันรถล้มมันก็ไม่ได้ขับเลย
นี่ แล้วเจ้าของมันล่ะ
ติดรอทำงานอยู่บ้าน
ติดรอ ว่ากระโจอะไรวะ เออ นี่จำได้ 1 ปีที่แล้ว ถ้อยเสียก็ไม่มี ถ้อยเสียไปไหนนี่
โดนเพื่อนมันยืมไปครับ
โดน นึกว่าโดนตำรวจ โดนเพื่อนยืม
ไอ้ท่อที่ซื้ออะโดนเพื่อนยืม แต่ไอ้ท่อเก่าโดนตำรวจจับ
นี่ดังนี่
มันไปผ่าจนดังหมดแล้ว
เออ แล้วทำไมเอ็งหอบอันนี้วะ ฮะ
เข็นมาจากบ้านเพื่อนเลย
ไกลแค่ไหน
โอ้ ก็วัดแจ้งครับ ตรงวัดแจ้ง
อ๋อ เออเนาะ 1 กิโล 1 กิโลกว่าๆ <laughs> นายหายใจไหมสิ แล้วให้ไหมดังจากเข้านี่เลยเดียว ฮะ โอ้ย เตะบอลทุกวันจูงรถนี่หนึ่งเหนื่อย อู้ ความฟิตใช้ไม่ได้ ไม่ผ่าน แล้วรถนี้มันเป็นยังไงบ้าง บอกมาสิ
มันจอดไปนาน มันสตาร์ทไม่ติด
แล้วท่อก็ไม่มีใช่ไหม
นั่นแหละ
เราคือยังไง เจ้าของซ่อมหรือว่ายังไง หรือเราดูแลให้มัน
เราดูแลมัน เราเป็นสปอนเซอร์ให้มัน สงสารมันให้เพื่อนมันขับได้บ้าง คนมันเยอะ เพื่อนมันเยอะแล้วมันไปส่งยากลำบาก
เออ เอ็งต้องวิ่งหลายเที่ยวเวลาไปเรียน หรือเวลาไปเตะบอลใช่ไหม
ครับ
เออ ต่อไปมันก็จะได้มี
นั่นแหละ มีรถขับแบบเป็นสามสี่คัน จะได้แบกไหว
อันนี้เอ็งเป็น M150 ให้เขานี่
นั่นแหละ
อ๋อ สปอนเซอร์ให้เขาใช่ไหม ลืมผิด เอ็งเป็นสปอนเซอร์ให้ แล้วเอ็งทำให้เขาดีเลยหรือว่าพอให้ขับได้
พอให้ขับได้พอ
เออ
แล้วค่อยให้มันเก็บตังค์ทำดีเอง
อ๋อเนาะ เรามีงบ เรามาลงกับรถเพื่อนมากก็ไม่ได้ใช่ไหม
นั่นแหละ
โอเค เดี๋ยวจัดให้ จัดการโดยช่างบุญห่อ ให้ส่ายหัวทำไม
ฟิวทำเอง
<laughs> เอามา ห่อ มาดูไฟดูอะไรสิ ว่ายังไงแล้ว ถอดคาบูล้างอะไรเรียบร้อยเลยแล้ว ไม่ใช่ไฟหน้านะครับ ดูไฟหัวเทียน เริ่มต้นยังไงก็ช่าง แล้วแต่ช่างบุญห่อนะครับ ว่าผลงานจะออกมายังไง อย่าให้แรงเกินไปเนอะ เดี๋ยวไอ้น้ำมันตีลังกา
ไปกลิ้งอีก
เออ <laughs> โอเค ลงมือครับ
ตอนนี้เนาะนี่
อะไร ทำอะไรบ้างเมื่อกี้
นี่แหละ เป่าล้าง
ล้างคาบู เป่านมหนูใหม่ เพราะว่ารถจอดนานใช่ไหม
นั่นแหละ
ใส่เลย ลูกยางต้องเข้าล็อกเป๊ะๆ เดี๋ยวจัดไป โดยช่างห่อ เอาฟิวเอาอะไรมาถ่ายน้ำมันเครื่องมา คันนี้จะทำให้เป็นทรงอะไรครับนี่คันนี้ อ๋อ
ทรงชิง ทรงชิง
จอนเขาจะทำทรงอะไรคันนี้
วัยรุ่นซิง
<laughs> วัยรุ่นซิง
วัยรุ่นซิง R3 อย่าไปนะ อย่าไป R3 นะ
R3
ที่ชอบพูดอะ อ๋อ GTR อะไร
ถ้าถามว่าภาษาอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน
เธอรู้มิวสิก
ปัญญารู้จักไหม
อะไร
รถชิน
รถชิน คน
เออ รถชินรู้จักเปล่า
เดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าตาแบง ตาแบง
เติมน้ำมันเครื่องแล้วใช่ไหมฟิว
ใช่ เติมแล้ว
อ่ะ สตาร์ทดู เดี๋ยวดับก่อนนะ ดับก่อน
ติดแล้ว
เหลือท่อ ฟิว ฮะ เอาไง เหลือท่อ
จัดเลยครับ อย่างนี้
นี่ ช่างจอนน้อยหน่อย
ไอ้ช่างจอนเอาท่อ ไอ้ฟิวเอ็งเปลี่ยนท่อด้วยใช่ไหม
ครับ
เอ็งเอาท่อสภาพไหน พอได้ใช่ไหม ช่างจอนเอาท่อมาหน่อยครับ
นี่ครับ
มีท่อแดงไหมครับ มีท่อแดงไหม
ไม่มี มีแต่ท่อดำ
<laughs> เฮ้ย ตกลงเอ็งเอาท่อไหนกันแน่เนี่ย
เอาไหนเนี่ย อันนี้มันสภาพไม่ดี ต้องท่อสวยๆ แล้วผมเบิกใหม่เลยแล้วกัน
เบิกใหม่เลยเนาะ
ครับ
โอเค
ทำไมเอ็งต้องเบิกใหม่ เอ็งเป็นยังไงวะ ฮะ
สภาพไม่ได้ครับ
เฮ้ย เอ็งดูสภาพรถก่อนให้เหมาะ จอนเอามานี่ ท่อที่เหมาะ เอาท่อมาวาง ท่อที่เหมาะกับรถคันนี้คือตัวไหน แล้วแต่จอนจัดเอา จอนว่าไหนก็ฟิวก็เอานั่นแหละ <laughs> เฮ้ย จัดไหมฟิว นี่
ทรงมันไม่สวย
เออ
มันต้องแบบท่อมีแบบยี่ห้ออย่างเงี้ย
เอ็งเอาท่อแดงใช่ไหม
ครับ
จอนไปเอาท่อ แต่เรามีท่อดำทำไงดี
มีแต่ท่อดำอ่ะ
ไอ้ท่อแดงสายสี่แล้วดำท่ออะไรนะ
ดำคลองเตย
เอ้ย ไม่ใช่ดำอะไรเนาะ ดำสะพานสั้น <laughs> อ่ะ ลองเอามาให้ดูก่อนดิ ลองเอามาให้ดูก่อนว่าจะเป็นยังไง นี่ มาเลย มาเลยครับ ดำสะพานสั้น โอ้ คอ 28 ไหน ไส้ท่อนี้อยู่ไหน เอาให้ดูหน่อย ไอ้ฟิงเอาไส้นี้ไหม
เอานี่ไหมนี่
กลัวตำรวจจับอีก เสียงดังเกิน
โอ้ ไส้ยาวแท้ท่อนี้ เอา โอเค ในเมื่อเจ้าฟิวเลือก ชานอะไรนะ
ชานสปีด
ไอ้ใครเป็นคนพูดนะ ไอ้ยูฟ่ามันว่าชานปีด อันนี้ครับ ชานสปีดก็เราลองเทียบดูสิจะเหมาะสมไหม
เอาลองจับเทียบ
ถ้ายังไงก็เอาเลยเนาะ ดำสะพานสั้น โอ้ สวยสวย ทรง 125 รับได้เลย
ด้วย
เดี๋ยวอาจจะเอาตัวยึดท่อด้วยตัวหนึ่ง จะได้ดูดี อู้ คอมาอย่างใหญ่เลย
4 วาล์ว 4 วาล์ว
คันนี้เสร็จคงจะสวยน่าดูเนาะ เฮ้ย แต่ก่อนเอ็งจอดข้างทางไว้ 10 วันไม่หาย
ครับ
แต่ทำเสร็จตอนนี้รับรองเอ็งจอด 1 วันก็ไม่หายอีกเหมือนเดิม
เขาไม่อยากได้
ไม่อยากได้
โอเค รีบใส่
ไล่มานี่
ในที่สุดท่อก็ติดตั้งสำเร็จนะครับ
เพื่อ
อะไรวะเนี่ย เอาฟังเสียง
ขับนานไม่ได้นะเนี่ย น็อตหายหมดเลย มันสั่นจนน็อตหายหมดเลย
นะครับ ไม่ใช่อะไรนะครับ อันนี้เป็นคอ 125 นะครับ ก็เลยต้องเอาแก๊สเป่า ดัดให้มันได้ทรงครับ ก็ในเมื่อเจ้าฟิวอยากฟังเสียงก็ลองสตาร์ทให้ฟัง เอาแก๊สมาเลยจอน จัด
หมุนได้ไหม หมุนข้างหน้าได้
บ้านนี้เนี่ย กราวได้กี่ร้อยเจียงมั้ย
เวียนส่งกินส่งใหญ่บ้านตรงล้อตรงปี
ไม่เป็นไร เอาออกก็ได้ เอา กระน้องตลอด กระน้องตัว นะครับ และแล้วได้ท่อชานสปีดของเวฟ 125 นะครับ แต่ต้องส่วนคอก็เป็นของ 125 นะครับ ต้องแปลงต้องดัดกันยกใหญ่ อ่ะ ในที่สุด เวฟ เจ้าฟิวจูงมานะครับ ก็สำเร็จโดยได้ท่อของ 125 เฮ้ย ไหนมันไปไหน ฟิวไปไหน เอ๊ะ มาขับดูก่อน เดี๋ยวค่อยใส่ เผื่อมันจะมีปัญหาอะไร ลองขับดิ
ขับเลยเหรอ
เออ ไม่ได้มีใครลอง เองเป็นคนลองไป
เออ ไอ้นี่ด้วย
อะไร
ขาตั้งโช้คอะ
หึ
มันจะขูดเด็ดแล้วครับ
เออ ก็มัดลวดดิ เฮ้ย ไอ้ฟิว รถนี้เขาเรียกว่าอะไร รถทรงอะไรนะ
รถทรงเซง
ทรงอะไรนะ
ทรงเซง
พูดให้ถูก ทรงอะไร
ทรงเชงครับ
ทรงเชงนี่
ครับ
ไปพูดผิดแล้ว ช่างจร ทรงอะไรครับ
ทรงช่างเซ็งครับ ทรงช่างเซ็ง
วัยรุ่นอะไรนะ วัยรุ่นอะไรนะ
วัยรุ่นเซ็ง
เออ ทรงเซ็ง
เนี่ย เบรกหลังเบรกอยู่นี่
ทดสอบ
เอากุญแจเก็บไว้ก่อน
เฮ้ย ใครปิดกุญแจนี่
ก็ดับ ไอ้ดับเครื่องไง
อ๋อ
มึงจะขี้ปากไหน
ได้ไหมเนี่ย ยุ่งยากกับกุญแจมากนะครับคันนี้ เอา
เอา
ไป
ช่างเซ็งครับ
ทึม ทึม
วิ่งถอยหลังครับ
โอ้โห เอาขึ้น ขึ้นหน่อย เอาขาสตาร์ทขึ้นก่อน
ขาสตาร์ท
อ่ะ แล้วแต่เอง โอ้ แรงเว้ยคันนี้ เฮ้ย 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 เบรกหลังไม่มีด้วย โอ้ นุ่มเว้ย นุ่ม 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 เป็นยังไง ผ่าน
ผ่านครับ
สวยงามเนาะ โอเค เอ็งก็ไปประกอบชุดสีไป แล้วคันนี้เวลาไปหญ้าเทียมจะเอาไปไหมนี่
เอาไปครับ
เออ
เอาไปซิ่ง
เออ สักหน่อย เพราะว่ารถเราเวลาไปมันไม่ค่อยพอเนาะ ให้เจ้าของ มันมาหรือยังเจ้าของรถ
มาแล้ว
ไม่ต้องมาลองเนาะ
ครับ เพราะเราทำแล้ว
เออ
เฮ้ย